สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ สีส้มทั้งหมดเลย สีส้มทั้งหมดเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับสำหรับลาว วี ไอ พี ก็คือหวยลาวนะ หวยลาว วี ไอ พี ออกเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ สามทุ่มยี่สิบเก้า นาทีนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะขอให้เจ็บไม่จน เฮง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 มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับมีเงินผ่านเข้ามาสะพัดสะพรั่งเลยนะครับก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะ ลาว วี ไอ พี นะครับอืม ออกอะไรบ้างอ่าครับ ลาว วี ไอ พี นะครับอืม เจ็ดแปดเก้าเน้นที่แปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ อืม แปดอะไรครับ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แปดสามสามแปดนะครับ แปดสี่สี่แปดนะครับ แปดห้าห้าแปดนะครับ เลขแปดไม่มีปัญหาแล้วกดขึ้นแล้วพ่อไป ลงทุนมาสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยเก้าสิบบาทไหม ไปซื้อแป้นพิมพ์ใหม่มา เลขแปดเลยกดมาชัดเจนเลยไม่มีปัญหาละคราวนี้ อันเก่าเลขแปดกดเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้น ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ครับ ตัวกันคือเจ็ดนะครับ ถ้ารูดนะครับรูดก็รูด รูดเจ็ดกับ แปดนะครับอืมประมาณนั้นรูดตัวกันนะ รูดเจ็ดกับรูดแปดนะครับอืมตามนี้อืมครับขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางวันนี้ก็จะมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ